โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะทุกท่านครับ มาวันนี้เราจะมาดูปากกาสำหรับเขียน iPhone iPad กันนะครับ สั่งมาจากในแอปสีส้มนะครับ ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาท จะมาลองดูว่ามันใช้ได้จริงๆไหม ใช้ iPod Touch iPhone iPad mini Air อะไรงี้ Pro Android Windows ได้ด้วยนะฮะ มีอะไรบ้างข้างใน นี่ฮะ ก็จะมีคู่มือ แล้วก็สายชาร์จเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวปากกา อ้าว ด้านนี้ ด้านนี้ นี่ โอเค อ่า มี มีที่กดเปิดสวิตช์ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่ชาร์จแบต โอเคฮะ นี่เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า เกือบคืบนะ ประมาณนี้ แล้วก็ถามว่าถนัดไหม ก็เหมือนปากกาทั่วไปนะฮะ ถนัด แต่มันจะมนๆหน่อย สำหรับใครที่ชอบแบบกลมๆนะ มันจะมีปากกาแบบเหลี่ยมๆกับกลมๆแบบนี้ อันนี้ผมเปิดอยู่นะฮะ ปิด โอเค เรามาดูด้านหัวกันบ้าง หมุนไม่ออกนะครับ ก็น่าจะใช้พังแล้วก็ทิ้ง หรือไม่ก็ซ่อม ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิด แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่เสียบชาร์จ Micro ยู เอส บี นี่ฮะ แบบนี้ นี่ครับ Micro ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้ ก็เสียบ แบบนี้นะครับ นี่ แปลว่าหัว เออ ตูดปากกาไปไหน เออ วางไว้ก็ได้ฮะ หรือไม่ก็ <laughs> แต่ว่ามันใส่หัวไม่ได้นะ แบบนี้ มันไม่รู้จะทำยังไง แต่ผมเห็นอย่างนี้ฮะ มัน มันแปะได้ แบบนี้ การแบบการหาย แต่จริงๆน่าจะมีวิธีเก็บให้ดีกว่านี้นะ ก็แปะไว้เผื่อแบบ เดี๋ยวมันหาย นี่แบบนี้ โอเคฮะ คุณผู้ชม มาตอนนี้เราจะมาลองทดสอบปากกา กับ iPad แล้วก็ Android Samsung กันดูนะฮะ ว่าจะได้ไหม อันนี้ผมไม่ได้โหลดแอปนะฮะ ผมก็เลยเข้าเว็บ มาวาดรูปเล่น นี่ฮะ เราสามารถวาดอย่างนี้ นี่ นี่ วาดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนไหม นี่ นี่นี่ โอเค วาดคน อ่ะ แต่ส่วน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ก่อนนะ นี่ผมจะลองเปิดปากกานะฮะ ว่าวาดได้ไหม แต่มือเราจะไม่ทาบกับตัวหน้ากระจกนะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดรูป รูปคนแล้วกัน นี่ เป็นไง มีตา ตาครบมองไม่ถนัดเดี๋ยวนะนี่จมูกแล้วก็ปากอืมใส่หมวก หมวกแก๊ป นี่เป็นไง อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นจากออนไลน์อ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแอปปกติผมว่าน่าจะ work กว่านี้อย่างเช่น Procreate หรือ Sketch Sketch อะไรนั่นประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่ะคน ตัวกลมๆมีแขน อย่างนี้โอเคประมาณนี้พอนะ อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะจ๊ะนี่ไงหัวใจยังเป็นหัวแมวเลย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง Android มั่ง Pen Up นี่ นี่เราสามารถเลือกขึ้นได้อย่างนี้นะ มันค่อนข้างจะโอเคเลยนะ นี่กดบวก แล้วก็ วาดภาพฮะ drawing มาเริ่มกันเลยฮะ เลือกปากกาเลือก เลือก ปากกานี้แล้วกันไซส์ มันค่อนข้างแบบโอเคอ่ะมันตอบสนองได้ดีมากเลยนะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วแต่คนซื้อมานะ อ่ะเดี๋ยวจะวาดรูปแมวอีกตัวหนึ่ง แมวนี่โอ้อันนี้ตอบสนองดีเหมือนกันนะ นี่ มึบเออดีอ่ะโปรแกรมนี้ แล้วก็แมวหน้าตาเป็นยังไงนี่ ผมไม่ได้กดลงไปนะไม่ต้องไม่ต้องกดจุ่มอย่างนี้นะแค่แตะเบาๆฮะ ยิ้มยิ้ม แล้วก็นี่ แมวหน้าตาแปลกๆ <laughs> แมวหรือหนู อ่ะเอาไว้ดีๆอ่ะโอเคมันก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะอ่ะผมจะลองปิด ปิดจะใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ฮะต้องใช้มือ นี่ฮะ อันนี้ก็ใช้มือเหมือนกัน นี่ฮะแต่จะช้ากว่าหน่อยเพราะว่าออนไลน์อันนี้เป็นแอปอยู่อยู่ในโทรศัพท์ โอเค นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะแบบนี้นะนี่นี่ นี่หัวใจฮะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออหัวใจ โอเคฮะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย งั้นเปลี่ยนใจละผมใช้ Procreate เลยพอดีซื้อมาร้อยกว่าบาท อ่าเริ่ม โอเคโอเค นี่ฮะ Procreate นะครับ ผมจะจับ อย่างเงี้ยมันวาดได้ใช่ไหมนี่ก็วาดไม่ได้ดูนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยแต่ว่าเราห้ามเอามือทาบแต่เราสามารถวาดได้ตามใจเลยนะอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูใหม่นะครับโอเคนะ โอเคฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราลองวาดแมวโชว์เลยรูปหนึ่ง นี่เลือกอะไรนะ เอ สี่ นี่ดูนะ เลือกบัตรนะอ๋อมันมันอาจจะไม่เป๊ะไงนี่ไงนี่ไงถ้าจะได้อยู่